นายกบอกถ้าไม่มีคนยุแยงมันก็ดีได้คุยกับธรรมนัสแล้ว แปดพฤศจิกายนหกสี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงการประชุมวิปรัฐบาลนัดแรกว่าเป็นเรื่องของกลไกสภารัฐบาลมีหน้าที่ในการแต่งตั้งอนุมัติตำแหน่งเท่านั้นแต่เป็นกลไกของสภาสิ่งสำคัญที่สุดทำอย่างไรให้สภาทำหน้าที่ได้แต่ทั้งหมดไม่ใช่เพราะประธานวิปรัฐบาลเพียงอย่างเดียววิปของทุกพรรคการเมืองต้องร่วมมือกันซึ่งขณะนี้เป็นช่วงเวลาของความยากลำบากเป็นเวลาที่จะต้องร่วมมือกันทั้งในเรื่องของกฎหมายที่จำเป็นและสำคัญรวมถึงเรื่องที่จะต้องปฏิรูปมากกว่าเอามาเป็นความขัดแย้งกันสภาควรจะเป็นเช่นนั้นตนจะไปบังคับใครไม่ได้ขณะที่บ้านเมืองกำลังลำบากประชาชนเดือดร้อนไม่มีใครได้ประโยชน์ใครจะเข้ามาสู่อำนาจก็ต้องเจอปัญหาเหมือนในขณะนี้ซึ่งจะทำให้ความขัดแย้งสูงไปเรื่อยๆไม่มีวันจบถ้าทุกคนหันหน้ามาพูดคุยกันในสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งใดไม่ดีก็ทักท้วงมาถ้าทำแบบนี้ประเทศไทยก็ไปได้ไกล พร้อมกันนี้พลเอกประยุทธ์ยังเลี่ยงที่จะตอบคำถามว่าได้นายนิโรธสุนทรเลขาเป็นประธานวิปรัฐบาลทำให้สบายใจขึ้นหรือไม่ บอกเพียงว่าตนควบคุมงานในสภาไม่ได้เป็นเรื่องของวิปทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลต้องคุยกันให้รู้เรื่องเรื่องไหนที่สำคัญเรื่องไหนเป็นกฎหมายที่สำคัญจำเป็นต้องพิจารณาก็ต้องให้ผ่านไม่ใช่ทำให้รัฐบาลล้มซึ่งมองว่าใจร้ายกับประเทศเกินไป พลเอกประยุทธ์ยังกล่าวถึงความเคลื่อนไหวล้มรัฐบาลว่าไม่ทราบเป็นเรื่องของพรรคและหัวหน้าพรรคให้ไปว่ากันมาตนอะไรก็ได้ทำงานให้ประชาชนอยู่แล้ว และยังกล่าวถึงนายวันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาที่เคยออกมาทำนายว่าปีหน้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใหญ่ ได้บอกว่าก็เปลี่ยนประธานวิปรัฐบาลไง และยังบอกว่าได้มีโอกาสคุยกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐหนึ่งครั้งโดยร้อยเอกธรรมนัสมาขอคุยด้วยซึ่งไม่มีอะไรถ้าไม่มีใครยุแยงตะแคงรั่วมันก็ดีอยู่ จอนนี่มือปราบประกาศหาตัวคนเหยียดคนอีสานเตือนแล้วนะ เจ็ดพฤศจิกายนหกสี่ดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์ผู้บังคับงานหมู่กองกำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีโดยที่รู้จักกันในนามจอนนี่มือปราบอินดี้เป็นขวัญใจประชาชนเนื่องจากมีผลงานการทำงานในการไขคดีสำคัญและโด่งดังมากมาย ได้อัดคลิปพูดถึงประเด็นคลับเฮาส์ toxic เหยียดคนอีสานที่มีกลุ่มบุคคลเปิดห้องแล้วใช้คำพูดที่รุนแรงหมิ่นศักดิ์ศรีของคนที่มีภูมิลำเนาที่ภาคอีสานจนทำให้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์และผู้คนออกมาตำหนิอย่างกว้างขวาง โดยจอนนี่มือปราบยอมรับว่าไม่พอใจเพราะตนก็เป็นคนอีสานอยู่จังหวัดอุบลราชธานีอยากจะบอกกลุ่มคลับเฮาส์กลุ่มที่เหยียดเผ่าพันธุ์กันทุกเผ่าพันธุ์ล้วนต่างดีอีสานมีวัฒนธรรมที่สวยงามภาคอีสานมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายคนอีสานมีความน่ารักขยันอยากจะบอกให้รับรู้ตึกที่นั่งเหยียดคนอีสานอยู่ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากคนอีสานทั้งสิ้นที่ไปสร้างฝากไปถึงกลุ่มที่พูดเหยียดคนอีสานเป็นเรื่องที่น่าเกลียดคนอีสานไม่พอใจในนามตัวแทนคนอีสานจะออกตามหาบ้านอยู่ไหนหน้าตาเป็นยังไงและที่สำคัญคนอีสานไม่เคยเหยียดใครมีแต่ให้กำลังใจกันก่อนจะทิ้งท้ายด้วยภาษาอีสานว่าเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวอีสานสู้ๆเฮาเดี๋ยวอ้ายเปิดพวกมึงค่อยตามก็แล้วกัน อย่างไรก็ดีก็มีคนดังมากมายที่มีภูมิลำเนาอยู่ภาคอีสานออกมาปกป้องศักดิ์ศรีเช่นกันอาทิลาล่าอาสยามก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ฝากบอกคนกลุ่มนั้นโดยแชร์คลิปของพิธีกรหนุ่มกรรชัยที่ฝากไว้ว่าน้องๆท่านไหนที่เล่นคลับเฮาส์อยู่เมื่อคืนแล้วไปย่ำยีชาวอีสานเขาอยากมาออกรายการโหนกระแสมานะครับขอให้มาอย่าเก่งแต่ปากพร้อมทิ้งท้ายว่าตนเองรอติดต่อมาเลย ด้านกลุ่มตัวแทนคนอีสานบ่ทนเข้าแจ้งความต่อโรงพักขอนแก่นให้ดำเนินคดีพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จบิดเบือนต่อกลุ่มบุคคลที่พูดคุยดูถูกเหยียดหยามชาติพันธุ์ชาวอีสานในคลับเฮาส์ toxic ชี้เป็นพฤติกรรมบ่อนทำลายความมั่นคงความสามัคคีของคนในชาติจี้ให้เปิดเผยตัวและออกมาขอโทษจนกว่าชาวอีสานจะพอใจ ทัวร์ลงหนักกระต่ายร้องเพลงเธอมันแค่ของเก่า แปดพฤศจิกายนหกสี่เพจ เฟซบุ๊ก ของกระต่ายพรรณนิภาศิลปินลูกทุ่งหญิงภรรยาคนปัจจุบันของครูไพบูลย์แสงเดือนเจ้าของค่ายเพลงจั๋วจ๋าสตูดิโอได้ปล่อยคลิปวิดีโอเพลงทาง YouTube กระต่ายพรรณนิภา Official เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยเธอได้นำเพลงเก่าของศิลปินเนสกาแฟศรีนครของค่ายเออร์นาเรคคอร์ดมาร้อง cover ใหม่เพลงที่มีชื่อว่าเธอมันแค่ของเก่าและยังได้เขียนแคปชั่นบน เฟซบุ๊ก ว่าถ้าคนเก่ายังไม่จบคนที่เจ็บปวดที่สุดคือคนใหม่ โดยเพลงนี้มีท่อนฮุกโดนใจ อย่างอดีตหลบไปปัจจุบันเขาจะเดิน อยากบวกก็เชิญ บอกเคยขัดจัดให้ว่ามา อดีตแค่คนรักกัน ปัจจุบันนั้นรักมากกว่า อย่าสะเอะอย่าเสนอหน้า อย่าหน้าหนา เธอมันแค่ของเก่า โดยอารมณ์และท่วงทำนองของเพลง ส่งให้กระต่ายปล่อยเสียงอันทรงพลังแบบมี inner โดยเพียงแค่ปล่อยมิวสิกวิดีโอไปได้ไม่นาน ได้รับกระแสตอบรับจากชาวเน็ตแบบทัวร์ลงทันที โดยตอนนี้มียอดวิวสูงถึง สี่แสน กว่าวิวแล้ว แต่ความคิดเห็นส่วนใหญ่ของชาวเน็ตนั้น เป็นไปในทิศทางลบ วิพากษ์วิจารณ์ไปถึงข่าวที่เกิดขึ้นในครอบครัว ที่ครูไพบูลย์สามี ได้เลิกรากับเอมิราชนวิรันวานิช หลังจากมีลูกด้วยกันแล้ว แต่ครูไพบูลย์ได้ไปแต่งงานใหม่กับกระต่ายพรรณนิภา และมีลูกขึ้นมาด้วยกันอีกหนึ่งคน นอกจากนี้ยังมีคดีความที่ยื่นฟ้องร้องในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาในจำนวนเงินสูงถึงล้านบาท อาทิ สุดยอดเลยค่ะ ร้องเพราะมาก ทั้งสีหน้าแววตา น้ำเสียงสมจริงสุดๆไปเลยค่ะ ต้นฉบับยังต้องยอม เมื่อเรามีประสบการณ์ที่สอดคล้องกับบทเพลงจริงๆ มันจะถ่ายทอดออกมาได้ดีถึงขนาดนี้นี่เอง หาที่ติไม่ได้เลยค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้อะไรกับนางมากนะ ปกติก็ฟังเพลงนางทุกวันด้วยซ้ำ เสียงเพราะมีเอกลักษณ์ แต่พอนางมา cover เพลงนี้ ฉันเริ่มไม่พอใจ สีหน้าท่าทางเข้าใจแหละ ว่านางคงไม่ได้โยงไปเรื่องโน้นหรอก แต่ฉันคิด คิดเป็นอื่นไม่ได้จริงๆ อย่างไรก็ดีด้านกระต่ายได้เคยออกมาโพสต์เตือนชาวเน็ต ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นที่ด่าทอเธอ โดยบอกว่าจะฟ้องเอาผิดบรรดาเกรียนคีย์บอร์ดมาแล้ว
แหนมยุคน หากลูกค้าท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนทีมข่าว EasyYukhon สามารถ add ไลน์ EasyYukhon เข้ามาได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางใต้คลิปจะมีลิงก์ไลน์สามารถ add ไลน์เข้ามาสั่งได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางสามารถ inbox เข้าไปในเพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคน และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ใต้คลิปสามารถพิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลยค่ะ
กลุ่มรถบรรทุกพร้อมเคลื่อนเข้ากทม สิบหก พฤศจิกายน กดดันรัฐ ตรึงดีเซลลิตรละ ยี่สิบห้า บาท เจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ นายธนสรรกุลเพสรานนท์ รองเลขาธิการสมาคมขนส่งสินค้าภาคอีสาน เปิดเผยว่าการเรียกร้องของกลุ่มผู้ประกอบการรถบรรทุกขนส่งสินค้าทั่วประเทศที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนจากรัฐบาลว่าจะช่วยเหลืออย่างไร แถมยังมีข่าวว่าจะปรับเพดานราคาน้ำมันดีเซลขึ้นไปอีกเป็นลิตรละ สามสิบสี่ บาทด้วย ดังนั้นหากรัฐบาลยังนิ่งเฉยในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ เครือข่ายผู้ประกอบการรถบรรทุกขนส่งสินค้าทั่วประเทศจะนัดรวมตัวกันเคลื่อนขบวนรถมาจากทุกสารทิศเข้าสู่กทมเป็นรอบที่สองแน่นอนและรอบนี้มั่นใจว่าจะมีรถบรรทุกร่วมขบวนมากกว่ารอบแรกเพราะทุกคนต้องการแสดงพลังเพื่อให้รัฐบาลเห็นว่าเราเดือดร้อนกันมากแค่ไหนแต่ถ้ารัฐบาลยังยืนยันว่าจะไม่ปรับลดภาษีน้ำมันลงตรึงดีเซลเหลือลิตรละ ยี่สิบห้า บาทระยะเวลาหนึ่งปีพวกเราก็จะพร้อมใจกันขึ้นราคาค่าขนส่งเพื่อให้เหมาะสมกับราคาน้ำมันแม้ว่าจะไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำเพราะหากยังยึดราคาเดิมเราจะอยู่กันไม่ได้ ทั้งนี้กลุ่มรถบรรทุกรู้สึกเห็นใจเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาที่ขณะนี้ราคาข้าวก็ตกต่ำเป็นประวัติการณ์หลายคนก็บ่นว่าราคาข้าวถูกแล้วถ้ามาเจอราคาน้ำมันแพงรวมกับราคาค่าขนส่งแพงอีกก็จะยิ่งลำบากกันไปใหญ่ซึ่งมันจะกระทบกันเป็นลูกโซ่ไปอีกหลายวงการดังนั้นรัฐบาลควรที่จะปรับลดราคาน้ำมันลงจึงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดขณะนี้เราไม่ได้ขออะไรมากขอแค่ปรับราคาลงเหลือลิตรละ ยี่สิบห้า บาทเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเท่านั้นเองซึ่งรัฐบาลทำได้อยู่แล้ว ด้านดอกเตอร์ทองอยู่คงขันประธานที่ปรึกษาสหพันธ์การขนส่งทางบกได้นัดหมายขบวนรถบรรทุกสิบล้อขนาดใหญ่จำนวนหลายคันติดป้ายผ้าที่มีตัวหนังสือขนาดใหญ่เขียนว่าราคาน้ำมันแพงประชาชนต้องแย่แน่น้ำมันขึ้นราคาคือน้ำตาประชาชนเคลื่อนขบวนเข้ามาเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ให้รัฐบาลแก้ปัญหาเรื่องราคาน้ำมันโดยกล่าวว่าถ้าเราหยุดเดินรถทั้งประเทศคอยดูอะไรจะเกิดขึ้น ลุงโสดเปสาวสิบล้านฟังประวัติยังหนาวถึงร้ายก็รัก แปดพฤศจิกายนหกสี่นายนรศักดิ์หรือเจกศรีพิรุณทิพย์อายุหกสิบสามปีชาวจังหวัดบุรีรัมย์แจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.ประโคนชัยอำเภอประโคนชัยให้เอาผิดกับนางสาวชนกนันท์หรือนัดดาตุ้มเขียวอายุยี่สิบเจ็ดปีชาวจังหวัดสุโขทัยที่หลอกเงินไปกว่าสิบล้านบาทหลังรู้จักกันผ่านเฟซบุ๊กประมาณหนึ่งสัปดาห์ฝ่ายหญิงขอยืมเงินอ้างว่าแม่ป่วยจึงโอนไปให้ หนึ่งหมื่น บาทจากนั้นได้ยืมครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทเรื่อยมา ในห้วงหนึ่งเดือนโอนเงินไปให้กว่า สองแสน บาท กระทั่งฝ่ายหญิงมาคุยว่าจะยอมแต่งงานด้วย และได้นัดหมายสู่ขอกันที่จังหวัดชัยนาท แต่มีปัญหาเพราะถูกกักตัวโควิดที่กรุงเทพ จึงขอนัดหมายกันที่สถานีขนส่งหมอชิด พอเจอหน้าครั้งแรก รู้เลยว่าไม่ตรงปก แต่รับได้ จากนั้นจึงทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือกันที่สถานีขนส่งหมอชิด จึงมอบทองให้ไปสองบาท จากนั้นน้องนัดดาได้เดินทางมาด้วยที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ มาอยู่ที่บ้านประมาณสี่วัน แล้วกลับบ้านที่จังหวัดสุโขทัย จากนั้นได้คุยกันทาง เฟซบุ๊ก มาอย่างต่อเนื่อง ต่อมาเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม ได้ตรวจสอบบัญชี พบว่าระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงสามสิบ มิถุนายน มีการโอนเงินออกไปหลายครั้ง รวมเป็นเงิน สองล้านหกแสน บาท และมารู้ว่าฝ่ายหญิงเอาโทรศัพท์ตนโอนเข้าบัญชีของตัวเองและของญาติ จึงเข้าไปแจ้งความไว้ที่สภ.ประโคนชัย ด้านพลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ แถลงการจับกุมนางสาวชนกนันท์หรือณดาตุ้มเขียว อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี หลังพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ ผู้บังคับการกองปราบปราม นำกำลังเข้าจับกุมตามหมายจับ ฐานฉ้อโกง และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ ได้บริเวณหน้าโรงแรมในเมืองพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังจากตำรวจนำตัวนางสาวชนกนันท์มาคุมตัวไว้ที่สภ.ประโคนชัย เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา มีลูกสาวนางสาวชนกนันท์วัยเจ็ดขวบ มากับแม่ และนั่งรออยู่ด้านนอกห้องควบคุม ต่อมานายนรศักดิ์เป็นผู้แจ้งความจับ ได้นำผ้าห่มและซื้อพัดลมใหม่มาให้นางสาวชนกนันท์แฟนสาวของตัวเองที่ถูกคุมขัง เพื่อเป่าคลายร้อน เพราะรู้สึกสงสารและเห็นใจ จึงไปเอาผ้าห่มกับพัดลมมาให้ ยอมรับว่าเป็นห่วง เพราะตนไม่เคยมีครอบครัว และกล่าวว่าถ้าตนได้รักใคร รักจริง สำหรับน้องนัดดา ตั้งแต่รู้จักกันมาประมาณ ห้า เดือน ยังไม่เคยแตะต้องตัวแม้ปลายเล็บ
ไส้อั่วยุคนค่ะ ของเรามีแบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดนะคะ หากท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถ add ไลน์มาได้ที่ EasyYukhon ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางลูกค้ากดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้า inbox มาที่เพจ EasyYukhon หรือเพจ Normal นะคะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจมาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ